คลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนักแสดง Kamen Rider Zeztz ที่โผล่มาในวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
โอ้โห
เป็นงานแถลงข่าวที่เราตั้งหน้าตั้งตารอมานานเพราะคลิป
อ่า อ่าครับ
Kamen Rider Zeztz ที่ผ่านมายอดวิวกระจายกระจาย
โอ้โห
ผมชอบมากเพราะว่าเป็นข่าวสาร
ครับ ค่ะ
และวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารตามสัญญา
ใช่ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับเนื้อเรื่องตัวละครนะครับ
อืม อืม
มีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรกันบ้าง
โอ้โห
และมันจะแตกต่างจากที่เราพูดในครั้งนั้นหรือไม่
ครับ
นะครับอ่ะคุณใจครับ
อะไรฮะ
วันที่ เจ็ด สิงหานั้นเปิดตัว
มีอะไร
Kamen Rider Zeztz และนักแสดง
เออ
และก็เรื่องราวเล็กๆน้อยๆ
อืม
มาฟังคำพูดแรกของ Kamen Rider Zeztz มั่งดีกว่า
อ่ายังไงครับ
ประเพณี ประวัติศาสตร์
เออ
ความภาคภูมิใจ
โอ้โห
การต่อสู้การไตร่ตรองความกล้าหาญและเหนือกว่านั้นยังมีนวัตกรรม อย่าทิ้งความฝันของเธอไป ตื่นซะ เมซามิโรนี่เป็นไง สำเนียงญี่ปุ่นจัดเต็ม
<laughs> อ๋อไอเมซามิโลนี่คือให้ตื่น
เออ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นผู้บรรยายนะ
อ๋อ อ่า
ตัวอย่างแรกของ Kamen Rider Zeztz ในโลกที่ถูกหล่อหลอมจากความฝันที่เราเห็นในยามหลับ Kamen Rider Zeztz ตัวนี้นี่แหละเข้าสู่ความฝันของผู้คนในฐานะเจ้าหน้าที่ผู้มีภารกิจด้วยเข็มขัดไรเดอร์สุดล้ำที่สวมไว้บริเวณหน้าอกตรงนี้
ทำไมฮะ อืม ครับ
พร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่ที่กล้าท้าชน
โอ้โหย
เพื่อสู้ในสมรภูมิความฝัน
เออ
นี่คือเรื่องราวของ Kamen Rider Zeztz
ครับผม
เป็นยังไงคุณแจ๊คฮะ
อันนี้ถือว่าน่าสนใจมาก
คือเรารับรู้เลยว่าตัวของเซตเนี่ยจะเข้าไปต่อสู้ในโลกแห่งความฝัน
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเรามาลองดูพระเอกในเรื่องนี้ว่าเขานั้นเป็นคนอย่างไร
โอ้โหมีเป็นคนด้วยนะ
พระเอกที่ชื่อว่าตัวของโยโรสุบาคุ
ครับ
รับบทโดยคุณอิไมริวทาโร่
ครับ
ชายหนุ่มผู้เป็นบุคลิกที่อ่อนโยน
โอ้ย
นะครับเป็นมิตรกับผู้คน
เออ
อีกแล้วโลกสวยหรือเปล่า
อ่ะ เออ
ไม่รู้นะและชอบแสดงตนให้คนอื่นรับรู้เลยว่าเขาเป็นคนที่แสนจะธรรมดาและนิสัยดีด้วย
โอ้โห
บาคุนั้นเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษ
ยังไงฮะ
ในการรู้ตัวในขณะที่ตัวเองฝันอยู่
โอ้โห
ถือว่าหาได้ยากนะเพราะปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราฝันเนี่ยเจอผีอย่างเงี้ยเราวิ่งนะ
ใช่ครับผม เออ ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่ารู้ว่าเป็นความฝันนะ
เออ
ผมไปต่อสู้กับผีแล้ว
ใช่แล้วกล้าสู้กล้าทำอะไรมากกว่านั้นแล้ว
แต่ว่าผมไม่ใช่บาคูไงเพราะบาคูนั้นเขารับรู้ว่านี่คือความฝัน
อ่า อ่าครับ
อย่างนี้เขาก็ทำอะไรก็ได้ดิ
ใช่ครับผม
เขาจะไปจีบนางงาม
เออ
ร่ำรวยเงินทอง
อุ้ยอย่างนั้นเลยนะ
ซื้อ พี เอส ไฟว์
โอ้โหก็ได้หมดเออ
ได้หมดนะครับเล่นเกมต่างๆนานาฝันว่าเป็นคนนู้นคนนี้
เออ อ่าครับผม
perfect ทุกอย่าง
อ่าใช่ครับ
ก็คือแบบสามารถควบคุมความฝันได้อย่างตามใจนึก
เออ
และเขาใช้เวลาในยามค่ำคืนในโลกแห่งความฝันเพื่อเติมเต็มจินตนาการของตัวเอง
เออครับ
ว่าง่ายคือเขาเรียกว่าแดกแล้วนอนอย่างเดียวอะ
อ๋อ เขาก็บอกในยามค่ำคืนไอ้บ้า
เออกระทั่งวันหนึ่งเขาได้พบกับไนท์แมร์
ครับผม เออครับผม
สิ่งมีชีวิตประหลาดที่คุกคามทั้งความฝันและจิตใจของมนุษย์
เออ
ในเหตุการณ์นั้น
ทำไมฮะ
เขาได้รับติดต่อจากองค์กรลับที่ชื่อว่า ซี โอ ดี อีหรือว่าโคดี้
เออ <laughs> โค้ดนั่นแหละเออ
เออนะครับ <laughs> ซึ่งมอบเข็มขัดแปลงร่างให้แก่เขานับแต่นั้นเขาจึงต่อสู้ในฐานะคาเมนไรเดอร์เซต
<laughs> ใช่ครับ
เพื่อปกป้องผู้คนจากไนท์แมร์
เออ
และเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในโลกแห่ง ความฝัน
อุ้ยในโลกแห่งความฝันแม่งเสือกมีความลับอีก
อาจจะคล้ายๆกับไกมูไหมป่าเฮลเฮม
เออ อ่า
มีความลับอยู่อย่างผลไม้ทองคำ
อ่า อะไรอย่างนั้นนะฮะ
ในความฝันอาจจะมีความลับอะไรบางอย่าง
ก็เป็นได้
ทุกคนอาจจะมีความฝันร่วมกัน
เออ
เจอคาเมนไรเดอร์ในความฝัน
ใช่ครับผม
เฮ้ยตกใจมาก
อืม
นะครับผู้ชายคนนี้เป็นคาเมนไรเดอร์
ใช่ครับผม
นะครับไม่น่าเชื่อ
เออนะฮะ
นะครับไม่แน่ตอนจบทุกคนบนโลกอาจจะฝันแบบเดียวกันเห็นไรเดอร์ต่อสู้กับราดบอสแบบนี้หรือเปล่า
อ่า โอ้โห นะฮะเป็นไปได้หมดนะ
นะครับ และบุคลิกของพระเอก
ครับ
คุณแจ๊คคิดว่าไงตอนนี้
ตอนนี้คิดว่าอาจจะไม่เก๊กอะไรขนาดนั้นละ
เออ
อาจจะเป็นทรงคนนิสัยดี
นิสัยดี
เป็นคนอารมณ์ดีแล้วกัน
ว่าง่ายคือในตอนชีวิตจริงเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนอารมณ์ดีแต่ว่าในโลกแห่งความฝันเนี่ยเขาต้องเท่
อืม ใช่ครับผม อาจจะจริงจัง
เพราะว่าเขาเนี่ยต้องเติมเต็มจินตนาการของตัวเองไงเขาต้องเป็นคนเท่
เออใช่ใช่ ใช่ครับผม
ล่าสุดเห็นไหม
เออทำไมฮะ
ตอนแปลงร่าง เอาเนี่ยเอาที่แปลงร่างมากันลูกกระสุนน่ะ
เออแม่งลูกกระสุนมาเนี่ยมันปิ้งออกมาอย่างเงี้ย
ปิ้งออกมาแบบนี้ ตอนนั้นเขาปาดปากรู้ไหมว่าปาดปากเพราะอะไร
เออ กินแซบกินแซบซอสเปื้อน ปาดไง
<laughs> ทรงนั้นไม่น่าซอสเปื้อน
โอ้โห
ทรงนั้นน่าจะโดนส้นตีนมา ปากแตกเอานิ้วโป้งเนี่ยรูดไป
โอ้โห
เช็ดเลือดเออ
เออ เลือดด้วยนะ
เช็ดเลือดแล้วก็ดีใส่ปีศาจ
เออ โอ้โห
เลือดกระเซ็นเข้าตาปีศาจร้องจาก
อ่า อ่า
เนี่ยได้เวลาแปลงร่างแล้ว
ครับผม
นี่เขาเรียกว่าเคล็ดลับในการแปลงร่างปีศาจแสบตาอยู่ก็เลยทำอะไรไม่ได้เอ
อ่า โอ้โห เออจริงว่ะ
อนะครับ <laughs> เออตัวอย่างเท่
แต่ตัวอย่างมันเท่เลยนะ รูดปุ๊บแล้วตาแบบค่อยๆแดงอ่ะค่อยๆแดงฟึบแล้วฟิง
เออ เออ
คาเมนไรเดอร์เซ็ตอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วพระเอกเนี่ยเหมือนสายลับเลยนะเหมือนกับเป็นคนที่เจ้าชู้นะเขามีผู้หญิงนู่นนี่นั่นนะ
อ่าใช่ใช่ แล้วแล้วตรงหูถ้าเกิดคุณสังเกตอ่ะมันจะมีอะไรอะไรคุยด้วยอ่า
เออคล้ายๆกับสายลับเจมส์บอนด์
โอ้โหย
อ่าอีธานฮันต์อ่า
อืม นะเหมือนอย่างที่คุณมอสบอกว่าทำงานอาจจะจริงจังแล้วก็เวลาอยู่กับน้องอยู่กับคนที่ชอบอาจจะขี้เล่น แบบนั้นไป
เออนะครับอ่ะคนต่อมาคุณแจ็คครับ
มีอะไรฮะ
เนมุรับบทโดยคุณฮิโรกุชิมาโฮะ
ครับ โอ้โห
คนนี้นั้นคือนางเอกของเรื่องเธอคือบุคคลที่ได้รับความนิยมสูงสุดในวงการโฆษณา
เออ
และได้รับการยกย่องให้เป็นราชินีแห่งสื่อโฆษณา
โอ้โหย
คือเขาเรียกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดด้วยภาพลักษณ์ที่เปลี่ยนไปด้วยความน่ารักสดใสและเป็นมิตรจึงได้รับความนิยมและชื่นชอบจากแฟนๆอย่างล้นหลาม
โอ้โหย
เพียงได้เห็นเธอเพียงแค่ครั้งเดียว
โอ้ยังไงอะ
ก็อาจส่งผลให้เธอปรากฏอยู่ในความฝันของผู้คนนับไม่ถ้วนโดยไม่รู้ตัว
โอ้โห เสน่ห์มันจะแรงล้นอะไรขนาดนั้น
ถ้าเกิดผมเห็นผู้หญิงคนนี้เนี่ย
เออ
ผมจะเก็บไปฝัน
ใช่
ฝันดีฝันเปียกอะไรเงี้ย
เออแน่นอนมึงเปียกแน่นอน ไม่รอดเออ
<laughs> ไม่ว่าจะเป็นตามท้องถนนหรือบนหน้าสื่อทุกประเภท
มันยังไง
ด้วยความที่เธอนั้นมีชื่อเสียงและความที่เป็นที่รักของแฟนๆเธอมักจะได้รับบทบาทหลายบทบาทในความฝันของผู้คนเช่นคุณครู
เออ
พี่เลี้ยงพี่สาว
เออ เออ
ดาราหมอนวด
เออ แล้วลามไปหมอนวดเลยนะ แล้วหลังๆชอบเปิดคลิปนะไอ้มีมีนวดพิเศษไหมฮะ
<laughs>
มันหาลู่ทางทุกคนนะ
หรือแม้กระทั่งบทบาทของซูเปอร์ฮีโร่
โอ้ย
ผู้หญิงคนนี้ก็มีเนมูนั้นทุ่มเทอย่างเต็มที่ในการแสดงบทบาทต่างๆภายในความฝันพร้อมทั้งพยายามอยู่เคียงข้างและสนับสนุนจิตใจของเจ้าของความฝันอย่างเต็มที่
เออ ครับผม อืม
และแน่นอนว่าพระเอกของเรานั้นก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของเนมุแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว
อ่ะอันนี้จริงนะในตัวอย่างเปิดเผยแล้ว
เออ
เวลาเห็นเนมูเนี่ยทำนี่เนมูจังอะไรเงี้ย้
คลายๆกับตัวของกรีดในบิวเออ
เออ ใช่ใช่ใช่
คุณคาซุมินเออ
เออน่าจะเป็น เอฟซี แบบนั้นเลย
น่าจะเป็น เอฟ ซี กอดหมอนอย่างนี้เอออาจจะมีหมอนรูปเดมูก็ได้นะเออ
เออ เออใช่ มีแบบว่า standing อะคริลิกเนมูอะไรอย่างเงี้ยเออนะฮะ
โอเค
นอนแล้วแบบ เหมือนเหมือน
อุ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
เหมือนในตัวอย่างพระเอกไงเรานอนหลับอย่างเงี้ย
อุ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
เออใช่ใช่
นะครับอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
ใช่ใช่
นะครับคือพระเอกเนี่ยฝันถึงคนนี้ประจำ
แต่นางเอกในเรื่องนี้เป็นคนดังซะอย่างนั้นนะฮะโอ้โห
เออ อ่าพูดถึงใบหน้าใบตาคุณแจ้ว่ายังไง
ผมว่าอุ้ยดูดีดูน่ารักสมกับแบบว่าเป็นพวกคนดังไอดอลอะไรในยุคปัจจุบันมากเลยนะ
ชวนให้ฝันไหม
ชวนให้ฝันมากเลยครับ
อุ้ย
คือแบบนางเอกช่วงหลังๆเนี่ยหาคนแคสมาได้ดูดี
เออ
นะฮะ
จะเปลี่ยนชุดเหมือนคุณซาจิกะไหม
โอ้ยผมว่าแน่นอน แต่คุณไซจากเขาเขาทำงานรับจ้างนะแต่เปลี่ยนชุดบ่อยแต่เนี่ยถ้าเกิดเปลี่ยนชุด
เออ เดี๋ยวจะไหว
แต่ถ้าเกิดอันนี้เปลี่ยนชุดบ่อยอ่ะมันไม่อะไรขนาดนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาทำงานเป็นแบบคนดังเขาจะหายโฆษณาเจอวิวบอร์ดนู่นนี่นั่นมันก็ต้องเปลี่ยนชุดเป็นธรรมดา
เออ ก็ดูในตัวอย่างดิ
เออ
มีแต่งชุดตำรวจแต่งชุดแฟชั่นนู่นนี่นั่นมากมาย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับเหมือนคนนะเก็บไปฝัน
ใช่ใช่
เอ
จะเป็นไงคุณมอสได้เห็นเนมูแล้วชอบไหมชอบไหม
อ ก็ก็ดูดีนะเพราะว่างานนอกของเขาปรากฏตัวมาแล้ว
เออ เอาอุ้ย ไปดูงานนอกของเขามาแล้ว
เรียบร้อยเขาเรียกว่าถ้าเกิดผมดูนางเอกไรเดอร์เนี่ยผมไม่ดูในเรื่องนะผมดูงานนอก
พระเจ้า เออ ครับผม โอ้โหแล้วดีไหมงานนอกดีไหม
งานนอกก็ถือว่าใช้ได้
อ่าอ่า
ขอดูเสน่ห์ในเรื่องก่อน
อ่าครับผม
นะครับแล้วก็จะไปดูงานนอกถ้าเกิดเรื่องน่าติดตามเราหลงเสน่ห์เธอ
ใช่ อ่า เออ
ดูงานนอกเรียบร้อยกระดาษติดกันแน่นอน
อ่า โอ้โหติดกัน แต่อันนี้คือเบื้องต้นนี่คือชอบเนมุชอบมากเออชอบมากนะโอเค
อ่า ชอบมากครับมึงย้ำบ่อยเหลือเกินนะนะครับเอาต่อมานะครับโยโรสึมินามิ
แล้ว เออยังไงครับ
คนนี้นั้นเป็นน้องสาวของบาคุรับบทโดยคุณยากิมิกิ
โอ้โห
น้องสาวของบาคุเป็นผู้จัดการศิลปินทั่วไป
อ่าครับผม
เธอเชื่อว่าการใช้ชีวิตอย่างเป็นระเบียบและมีวินัยนั้นคือกุญแจที่สำคัญในการมีสุขภาพที่ดี
ทำไมฮะ อ๋อ
เนื่องจากหน้าที่การงานของเธอนั้นทำให้เธอนั้นต้องตื่นแต่เช้าอยู่เสมอแต่ทว่า
ทำไมอ่ะ
เธอกลับไม่รู้เลยว่าบาคุนั้นทำงานเป็นเอเจนต์
อืม
และตัวเธอนั้นก็มีหน้าที่การงานที่ต้องปลุกพี่ชายที่ชอบนอนหลับสุดแสนจะขี้เกียจ
เออ
อยู่เป็นประจำคือปลุกทุกเช้า
แล้วตัวอย่างก็เห็นแล้ว
เออ
ต้องมาไล่ตีจู้จี้ของพระเอกอะไรอย่างนี้
ตอนแรกตีด้วยมือนะ
เออ
หลังๆนี่คือต้องเอาไม้หน้าสามไปตีอ่ะ
โอ้ยหาละ
ตื่นยากหรือว่าถ้าเกิดว่ากรนเนี่ยก็ต้องเอาไม้หนีบมันหนีบ
เฮ้ย โอ้โห
นะครับหรือว่าผ้าเนี่ยเอาหมอนเนี่ยมามาทับมากดไว้
โอ้โหอันนั้นฆ่ากันให้ตายดีกว่า ไอ้บ้า
<laughs> และนี่คือบุคลิกของน้องสาว
ไหนดูดิดูหน้าตาดิ
น้องสาวเป็นไงคุณแจนฮะแต่งตัวมิดชิดเกินไป
อุ้ย
ผมอยากได้คุณซาจิกะมากกว่า
เอ้า เป็นอะไรกับคุณซาจิกะนะโทษทีนะ
<laughs>
อ่ะแต่แต่พูดตรงนะคุณซาจิกะดูดีเลย
อุ้ย
ผมผมชอบมากนะ
อุ้ยคนที่เป็นแบบน้องสาวหรือเป็นผู้หญิงเนี่ยแต่งตัวหลายๆแบบเหมือนคุณซาจิกะ
อ๋อ อ๋อจะแต่งตัวหลายๆแบบด้วย
มันดูยั่วดิ
<laughs> ดูยั่วเลยนะ
<laughs>
แต่อันเนี้ยคือผมว่าน่ารักสมวัยกับการเป็นน้องสาวนะ
เออ
แต่ต้องรอดูในบทบาทว่าไอ้ที่เป็นผู้จัดการไอ้ศิลปินอะไรเงี้ย
เออ
มันจะเป็นยังไงแต่ว่าน่าจะนำพาให้พระเอกเจอกับนางเอกอะแหละ
เออ ดูน่ารักพอๆกับนางเอกเลยนะ
ใช่ใช่ครับแคสมาได้ดูดีมากเลยนะ
เออ เฮ้ยผมชอบนะ
เออ
ยุคใหม่เนี่ยแค่ศิลปินหรือนักแสดงได้ดูโอเคเป็นอย่างมากเลย
ใช่ ใช่ครับผม
นะครับเอาต่อมาคุณแจ๊คครับฟูจิมิเทสึยะ
อะไรครับ เออ
นะครับรับบทโดยคุณมาชิมะเคนตะ
เออทำไมฮะ
เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสำนักงานตำรวจนครบาลแห่งโตเกียว
ครับ
ดำรงตำแหน่งหัวหน้าแผนกคดีลึกลับ
โอ้ย
ซึ่งรับผิดชอบดูแลคดีที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลธรรมดา
อือหือ
หรือไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน
ครับ
และคดีเหล่านี้ถูกจัดประเภทเป็นคดีแบ็คเครสหรือคดีที่ไม่สามารถปิดได้คดีดำ
โอ้ เอ้ย
ซึ่งยังไม่สามารถปิดคดีได้เลยด้วยพื้นฐานของความเป็นตำรวจแบบคนรุ่นเก่า
ครับผม
ฟูจิมิ
<laughs> ต้องต้องจิมมี่นะ
เป็นบุคคลที่เปลี่ยนไปด้วยความรับผิดชอบมุ่งมั่นต่อหน้าที่และมีอุดมการณ์ที่แรงกล้า
อืม อ่าได้
เขาเชื่อมั่นในความยุติธรรมและพร้อมเผชิญหน้ากับสิ่งที่มองไม่เห็นเพื่อความปลอดภัยของประชาชนอย่างไรก็ตามครับ
อือหือ มีอะไรอีกฮะ
แผนกที่เขาสังกัดอยู่ถูกมองว่าไม่มีบทบาทและไม่มีประโยชน์เลย
โอ
เพราะว่าจากสายตาคนรอบข้างเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจว่าองค์กรนี้สร้างมาเพื่ออะไร
เออเออเออ
นะครับคดีที่มันแบบมันมันไม่รู้สาเหตุอ่ะ
มันเป็นปริศนามันเป็นข้ออ้างหรือเปล่าหรือยังไง
มันเป็นข้ออ้างให้คุณเนี่ยไปหลับไปนอนอยู่ในห้องหรือเปล่า
เออ
ก็ไม่มีใครเชื่อใจ
จริงฮะ
นะครับอาดูจากหน้าตาเขามีคนเชื่อใจปะล่ะเหมือนขี้เมาอ๋อไม่ใช่นะเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
เขา ใช่ใช่เขาทำงานหนักจนหัวฟุ้งหัวฟู
<laughs> เอ
หนวดไม่ค่อยได้โกน
อ เออไว้หนวดอะไรแบบนี้แต่แววตาของเขาเนี่ยเหมือนคนอบหลับอบนอน
เออ
มีขอบตาด้วยไม่รู้เขาทาตาหรือเปล่า
อ่าครับ เออนะฮะ
นะครับแต่เขาเขาดูดีนะ
อ่าอ่า
เขาดูแบบมี smart นะเขามีมาดนะ
อืม จริงฮะ
เออ
ผมว่าไอการที่หาบุคลิกอะไรในในมาแสดงไรเดอร์อะไรแบบเนี้ยถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างจะโอเคนะ
อ่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากมีมาดมากกว่านี้
ทำไมฮะ
ทำไงลูกคุณแจ๊นะ
ทำไมฮะ
ไปโกนผมเหมือนตำรวจไทย
โอ้โหอันนั้นผมว่าน่าจะตลกอะฮะ คือคิดดูคนญี่ปุ่นเนี้ยไอ้โกนไถอะไรไถไถเกรียนอะไรเงี้ย
<laughs> เหมือนทหารไง
โอ้โห
เออ
ผมว่าอย่างนี้อย่างเงี้ยดูโอเคแล้ว
อ๋อ
เหมาะสมกับบ้านเขาดีอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
ในเมืองหนาวนะครับสืบคดีหาว่าผู้ชายคนนี้เป็นตัวตลกเพื่อนร่วมงานไม่ยอมรับ
ใช่ครับ เออ เออ ใช่
ไม่ยอมรับไม่ยอมรับ
<laughs> ล้อเลียนนะ
เออนะครับก็ถือว่าอ่ะโอเค
ใช่ใช่
สำหรับคนนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายเพราะว่าเป็นตัวประกอบในเรื่องหรือว่าเป็นตัวรองในเรื่อง
นะฮะ อ่า อาจจะแบบว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรฮะเป็นตัวละครที่สร้างสีสัน เวลาเจอพระเอกแล้วกันผมว่านะ
อาจจะมาหาหรือเปล่า
อืมอืม
คนต่อมาคุณแจ๊คครับ
อะไรฮะ
นากุโมะนาสึกะรับบทโดยคุณโอนุกิรินะ
อืม อ่าทำไมฮะ
เจ้าหน้าที่สังกัดหน่วยคดีลึกลับของกรมตำรวจนครบาลฝ่ายความมั่นคงแห่งชาติและมียศเป็นสารวัตรตำรวจ
โอ้โห
เออ
สารวัตรนะ
เออแต่คนแจ๊คเนี่ยเป็นโบสถ์วัด
โอ้โห ผมให้มึงเป็นเมนป่ะไอ้สัตว์
เธอนั้นสอบผ่านข้าราชการระดับสูงของประเทศด้วยผลคะแนนที่ยอดเยี่ยม
เออ เออ
จึงเป็นเจ้าหน้าที่ประเภทสายอาชีพที่มีอนาคตไกล
โอ้ยฉลาด
ไม่ธรรมดาคนนี้ได้รับบรรจุเข้าฝ่ายความมั่นคงตั้งแต่อายุน้อย
อืม อ่า
ถือว่าเป็นหัวกะทิเลยก็ว่าได้แต่ทว่า
ครับผม ทำไมฮะ
ไม่รู้ว่ามีใครกลั่นแกล้งเธอหรือเปล่า
โอ้โหย
เขาถูกส่งมาทำงานในหน่วยของแบ็คเครสซึ่งรับผิดชอบคดีลึกลับเหนือธรรมชาติสิ่งลึกลับที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ตัวเธอนั้นไม่ได้ให้ความสำคัญของภารกิจดังกล่าวมากนักและมองว่าการโยกย้ายตำแหน่งงานของเธอนั้นเป็นเรื่องที่เลวร้ายสุดๆในเส้นทางอาชีพข้าราชการของเธอ
อือหือ ครับ เออ
ไม่ยอมรับ
<laughs> ไม่ยอม
คนนี้ก็ไม่ยอมรับผู้ชายคนนั้น
โอ้โห
มามาจัดการอะไรแบ็คเครส
เออ
เลอะเทอะ
ใช่
เอาตรงๆหน่วยงานนี้มีแต่นอนฝันแล้วไปต่อสู้กับเรา
มึงจะนอนอย่างเดียวไอ้สัตว์ เออ
เขาเป็นเจ้าที่อ่ะแล้วคนนี้ได้ข่าวว่าเขาเคยเล่นในซีรีส์กีดด้วย
อืม อ่าใช่ครับผม
เขาเล่นเป็นอะไรนะ
จำผมจำชื่อไรเดอร์ไม่ได้ไอตัวแบบ
แต่เป็นหมาป่า
ฟ้าฟ้าอะไรเงี้ยอืม
มือฟ้าแบบคล้ายๆหมานะครับตัวนี้ได้ข่าวว่าเอสนี่เขาชื่นชอบมาก
อืม โอ้ยอย่างนั้นเลยนะ
ถึงขั้นอวยพรเลยให้เธอไปดี
อือหือ ให้แบบมีการงานที่ดีเออ
เออนะครับพระเจ้าอวยพรมาแบบนี้
และเขาก็กลับมาไรเดอร์อีกครั้งหนึ่งโอ้โห
เออนะครับไม่น่าเชื่อ
น่าอันนี้ บทบาทน่าจะเป็นแบบตัวละครหลักด้วยไง
หญิงหญิงดุหญิงเก่ง
ใช่ใช่ใช่
นะครับเห็นไหมคือมีฉากต่อสู้นู่นนี่นั่น
ครับอืม
นะครับอ่ะเป็นตำรวจลับแล้วกัน
เป็นไงคุณวอส แล้วมาทรงแบบนี้เราชอบไหมตำรวจแบบว่าผมสั้นๆแบบนี้แบบใส่สูทอะไรอย่างนี้
อ่ะตำรวจทรงอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย ผมคิดว่าคล้ายๆกับตัวของวิสาตำรวจหญิงอ่ะ
เออแต่งตัวเหมือนกันเลยว่ะ
แต่งตัวเหมือนกันเลยแล้วผมสั้นเหมือนกันอีกบุคลิกก็มีความคลับคล้ายคลับคากันคือตามสืบคดี
อืมอืม ครับผม อืม
และอาจจะมีฉากนู่นนี่นั่นแต่ผมอยากให้แต่งตัวแบบคุณซาจิกะ
อืม มึงงั้นอะไรก็คุณซาจิกะนะ เราชอบมากนะ
<laughs> เขาไปทำงานช่วยคน
เออ
แต่งตัวแฟชั่น
เอาเขาเขาชอบการแต่งตัวชอบสีสันเอาขนาดดูอ่ะห้องเช่าที่เขาเช่าดิ
ต้องมีสีสันเออเออผมชอบผมชอบแต่งตัวที่หลากหลาย
ยังเป็น เออยังเป็นสีสันเลยคุณมอสจะ เอาเออเออ
นะครับอ่ะต่อมาคุณแจ็คครับ
มีอะไรอีกฮะ
อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่ชักนำตัวของบาคุเข้าสู่วงการ
โอ้โหต้องเป็นคนเนี่ยนะ
เออ
คนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเปล่าอาจจะเป็นคนสวมชุดอยู่ข้างใน
เออ เออ
<laughs> แต่ว่าไม่น่าใช่เพราะตัวนี้สามารถกลายร่างเป็นมอเตอร์ไซค์ได้
เออ อ่ะเขาคือ
และกลายร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ก็คือตัวของซีโร่หรือว่าเอเจนต์ซีโร่
ครับ
ให้เสียงพากย์โดยคุณเจ คาบิระ
เออ
นะครับผู้บัญชาการแห่งหน่วย ซี โอ ดี อี หรือว่าโค้ดหรือว่าหน่วยงานป้องกันความมั่นคงระดับรับสูงสุดและเป็นคนที่มีหน้าที่คอยกำกับบาคุในการทำภารกิจต่างๆนั่นเอง
อืม โอ้โหย
นะครับ ส่วนใหญ่เป้าหมายของเขาที่แท้จริงนั้น
มันยังไงฮะคุณมอสฮะ
ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่
เอ้า
เป้าหมายเขาเนี่ยคือการวิ่งเข้าชนพุ่งเข้าใส่เป็นรถไง
อ๋อ
หัวหน้า
อ่า
ดันเป็นรถเออ
ใช่ แล้วอย่างนี้ก็ไอ้ก็ให้บาคูขี่อะไรเงี้ย
เออแต่ทูหาบาคุไป
เออ เออใช่ก็ก็คือชอบเสี่ยวเว้ย
<laughs> เอาคุณใจครับ
อะไรครับ
สัญลักษณ์ขององค์กรโค้ดนั้น
เออ
อย่าอ่านว่าโค้ดนะ
เอาทำไมอ่ะ
เพราะว่าตัวของโค้ดนั้นมันมีชื่อย่อ
มีเหรอ่ะ
ซี โอ ดี อี
เออ
Confidential Organized Defensive Attack Remote
เออนะฮะ
นะครับอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอ่านชื่อเต็ม
เออครับ
ชื่อยาวชิบหายเลย
ใช่ก็ต่อมาเลย
นะครับทางฝั่งของตัวดีไปแล้ว
อ่าใช่ครับ
ตัวร้ายบ้างดีกว่า
อ่าได้ครับผม
กับตัวของ Nightmare
อ๋อไนท์แมร์
Nightmare นะครับตัวของ เอ็น โอ เอ็กซ์ หรือว่า Knock
โอ้เห็นน็อกน็อกหรือเปล่า
อ่าอะไรนะ
น็อกน็อก
<laughs> แต่ผมไม่รู้จักคำว่าน็อกนะไม่ค่อยคุ้นผมรู้จักคำว่าออกมากกว่า
เออ เอาเว้ยเราก็ชอบไงเออกดสุดอะไรเงี้ย
<laughs> รับบทโดยคุณฟุริกาวะยูกิ
อืม
ชายลึกลับผู้หลงไหลอยู่ในห้วงแห่งความฝันว่าเป็นคู่ปรับของคาเมนไรเดอร์เซต
อืม
เขาเป็นคู่ปรับเลยนะ
เอาอยู่ไหมฮะ
ชายปริศนาผู้เคลื่อนไหวอยู่เบื้องหลังการปรากฏตัวของพวกไนท์แมร์
อืม
ไม่มีใครทราบข้อมูลประวัติของเขา
ครับผม
ที่อยู่ประวัติส่วนตัวอายุภูมิหลัง ชื่อพ่อชื่อแม่
เอามันจะรู้อะไรขนาดนั้นให้เป็นความลับไปดีแล้ว
เขาเนี่ยปรากฏตัวในความฝันผู้คนอย่างไร้ร่องรอย
เออ
และไม่สามารถคาดเดาการกระทำของเขาได้ไม่รู้ว่าเป้าหมายของเขาเนี่ย คืออะไรแต่ว่ารู้แค่อย่างเดียวเขาเนี่ยจะเปลี่ยนโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยให้กลายเป็นความฝันที่โหดร้ายและทารุณกรรม
เอา โอ้โหยไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไรด้วยแต่แต่อยากทำ
ตัวร้ายไงเขาต้องมีเป้าหมายเขาน่าจะเป็นองค์กรไนท์แมร์เห็นไหมสัตว์ประหลาดโผล่มาเพียบเลย
อ๋อเหรอฮะ อ่า อ๋อ เออใช่
คนนี้น่าจะอยู่เบื้องหลังหรือว่าเป็นคนที่ทาบทาม ให้คนนั้นเกิดความฝันที่โหดร้ายทำให้คนนั้นคิดอยากจะฆ่าตัวตายเพราะว่าฝันไม่ดีไง
อ๋อ อ่า อืม
ส่งผลกระทบต่อจิตใจ
อืมเป็นคนสร้างปีศาจหรือเปล่าเลยไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะสร้างปีศาจหรือว่าปีศาจบังคับมาอีกทีหนึ่งอันนี้เราไม่รู้
อืมอืม อืม
อาจจะเป็นโลกของไนท์แมร์
เออ
อาจจะมาควบคุมโลกอะไรเงี้ยอยากจะยึดครองโลก
อ๋อ โอ้โห
ต้องไปดูในเรื่อง
ใช่ใช่ใช่
นะครับแต่ว่าบุคลิกตัวละครนี้
ยังไงคุณหมอนะดูหน้าตาดิ
เป็นยังไงคุณใจครับ
อันนี้ทรงเหรอ อ่าค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะดู ก็อย่างว่าเหมือนกับคนดูลึกลับแต่แต่ผมดูแล้วมันคล้ายๆเหมือนอาจารย์ในกอนชาร์ตอะไรก็ไม่รู้อะ
เออ อุ้ย
ดูทรงแบบเป็นอย่างนั้นนะ
เอออาจารย์นะคล้ายๆอาจารย์เหมือนกัน
เหมือน เหมือนเขาว่าเป็นคนที่มีอะไรอยู่ในใจอย่างเงี้ยเออ้แล้วแบบก็อยากรู้เหมือนกันว่าแม่งทำเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคไหมหน้าตาแบบนี้หรือว่ามันหน้าอ่อนไปดูไม่จริงจังไป
อุ ย ผมคิดว่าหน้าตาของเขาเนี่ยไม่เชิงอ่อนนะแต่ว่าเป็นหน้าตาที่มีความลับสูงเหมือนคนที่เก็บความลับแต่ขอไปดูในเรื่อง
อืม อ่าอ่า
ผมอยากดูการแสดงของเขามากกว่าใบหน้า
จริงๆเพราะว่าเราเห็นแบบการ action ท่า pose นู่นนี่นั่นเนี่ยมันยังไงมันก็ pose ได้อยู่แล้ว แต่การแสดงที่เราจะต้องดูเนี่ยอันนี้มันอธิบายมันมันเห็นได้ชัดจริง
เออ เหมือนคุณจ้าเนี่ยชอบนักแสดงของก็อตชาร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกนี่คือชอบมากการแสดงดีมาก
ในคลิปพระเอกผมผมยังบอกเลยว่าไอ้ไอ้ไอ้หายังแข็งอยู่เลย
โอเค
เออมาชอบมากเลยนะ
เออโอเคฮะก็ตามนี้นะครับ
ครับผม
ตัวอย่างได้ออกมาแล้วลองวิเคราะห์กันดู
ใช่ เออ
นะครับว่าเรื่องราว
อืม
และมันน่าดูไหม
อืม
เอาถามจริงทุกคนเห็นตัวอย่างมาแล้ว มันน่าดูไหมและประวัติตัวละครต่างๆเนี่ยคิดว่าพระเอกนางเอก
อืม ใช่
พระรองไรเดอร์
ครับผม
ชื่ออะไรชื่อยีท
เออมันจะชื่อยีทจริงหรือเปล่าหรือว่าซีด
เออ เออหรือว่าเออหรือว่าเยส
หรือว่าอีท เอออยากให้เรียกว่ายีทดีกว่า แบบว่า yes อย่างเงี้ยอันนี้เซตเนี่ยเซตไปละ
<laughs> เออ
yes คนบ้ามันไม่ใช่ชื่ออย่างนั้นหรอก
ผมผมว่าเอายีดดีกว่า
เออผมเออได้ผมผมว่าน่าจะเข้าท่ากว่าเออเขาบอกว่าไอเนี้ยอันอันนี้เดี๋ยวบอกข่าวลือหน่อยเขาบอกว่าพระรองเนี่ยเขามโนนะ
อ่ะ อ่า
ว่าจะเป็นคู่ปรับกันก่อนเป็นคู่ปรับกับเซตก่อนแล้วค่อยมาเป็นพวกกันทีหลัง
เออ มีการเข้าใจผิดไหม
อันนี้อาจจะ
อาจจะเข้าใจผิดไหม
อืมอาจจะมีนะเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันว่าไอเนี่ยข่าวลือว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่า
เออ เออ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครลือ
เออ
นะฮะ
หรือว่าเขาอาจจะเห็นเซตเนี่ยไปฆ่าพ่อแม่เขาเขาเลยแค้นมาก
โอ้โห โอ้โหอย่างนั้นนะหรือแบบว่าพลิกเลยไอเฮียน็อกนี่แหละเป็นพระรอง เราเราไม่รู้ไงมันก็มันบอกว่าเป็นคู่ปรับก่อนไงก็อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้
<laughs> เออ ผมว่าไม่แน่น้องสาวอาจจะเป็นพระรอง
อ๋อ คิดว่าน้องสาวเนี่ยเยอะ
ก็จะใกล้ปิดบังความลับเหมือนกัน
อ๋อ ผู้จัดการศิลปินเลยนะน้องสาวอ่ะเออนะฮะ
เออนะครับ ไม่แน่น้องสาวอาจจะเป็นไรเดอร์
โอ้โห
ไม่แน่ตัวของนางเอกทุกคนสามารถฝันได้เป็นไรเดอร์
เออ อ๋อ
เพราะว่ามันมันมันสามารถดึงผู้คนมาได้ไง
มันเกิดได้หมดมันเกิดได้หมด
มันเกิดได้หมด
โอ้โหโอเคฮะนะครับอันนี้
อ่ะ ก็ติดตามกันแล้วกันนะว่า
ใช่
คาเมนไรเดอร์เซตนั้นจะออกมาทางไหน
ใช่ครับผม
นะครับอันนี้เนี่ยคือจะไม่พูดถึงดีไซน์เซตแล้วเพราะว่าพูดมาเยอะแล้ว
อ่า ครับผม
สองคลิปที่แล้วก็พูดแต่ดีไซน์เซตรอบนี้นักแสดงแบบจัดหนักจัดเต็มกันไป
อืม ก็เขาก็นอกจากนั้นนะก็ยังเปิดเผยมาแล้วว่าเฮ้ย Kamen Rider Zeztz เนี่ยจะกำหนดฉายวันที่เจ็ดกันยายนปีสองพันยี่สิบห้านี้
อืม
และเขาบอกว่าจะฉายพร้อมกันทั่วโลกด้วย
โอ้โห
และแบบในเอเชียเราเนี่ยอาจจะได้ดูแบบว่าวันเดียวกันเลยเหมือนกับโอเมก้าก็เป็นได้ เพราะว่าในทางไทยก็แบบมีเคลื่อนไหวแบบพอสมควรเลยผมว่าน่าจะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
อืม อืม
นะครับผม
อืมแต่ได้ข่าวว่าคนเขียนบท
มีอะไรฮะ
อย่างคุณทากาฮาชิ ยูยะ
อืม
เขาบอกคนนี้เนี่ยเคยเขียนบท Ex-Aid Zero One Greed แล้วล่าสุดก็คือตัวเซตนี่แหละ
เอาล่ะ
คุณแจ็คคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่เขากำกับเนี่ย
ครับ
เป็นยังไง Ex-Aid เป็นยังไง
อ่ะเอาไออันนี้นะอันนี้คือใน feedback ที่ผมเห็นมาคร่าวๆนะ
เออ
ทั้งสามทั้งสามซีรีส์ที่เขากำกับเนี่ยทุกคนแฟนไรเดอร์ชอบหมด
โอ้โห
ถึงแม้ว่าเอ้ยเราอาจจะแบบอ่าไม่ชอบทุกคนอะไรอาจจะมีแบบจุดดีจุดด้อยบ้างแต่ว่า
มันมีช่วงเหนื่อยอ่ะ
มันมีอาจจะมีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่เขาออกแบบมาเขียนบทหรืออะไรเนี่ย ดูสนุกครับครับ
แต่ว่ามันเสียอย่างเดียว
มีอะไรฮะ
มันอาจจะมีฉากเหนื่อยอย่างเช่นฉากของ Zero One อย่างเงี้ย
อืม
มีเหนื่อยนะเทาเซอร์ในเหนื่อยเหลือเกินผมอยากข้ามตอนผมข้ามไปสองสามตอนไอสัตว์ยังเทาเซอร์อยู่เลย
อื ม ครับผม โอ้โห
ไม่รู้เล่นอะไรกันแต่ว่าผมชอบอย่างหนึ่ง
อืมอืมอืม มีอะไรฮะ
เขาเนี่ยให้ความสำคัญของนางเอกมาก เพราะว่านางเอกที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น X Zero One Greed อะไรเงี้ย
อืม
จะออกไปทางไอดอล
คนดังเนี่ยเหรอ
ออกทางคนดังออกแบบแบบเหมือนกับหน้าเหมือนไอดอลน่ะ
อืม อ๋อ
อ่าไม่ว่าจะเป็นป๊อปปี้อีสุเนโกะ
อ๋อโอเค เออ อ่าล่ะ
นะครับจะออกไปทางไอดอลมากกว่า
อืมครับผม
นะครับซึ่งตัวของเซตก็เหมือนกัน
โอ้โห
นะครับ
นะฮะ
โดยความเห็นของผู้กำกับนั้นเขาบอกว่าเห็นเซตครั้งแรก
เออ
คุณจะรู้สึกกลิ่นไอไปถึงยุคโชวะตั้งแต่คาเมนไรเดอร์หมายเลขหนึ่ง
อืมโอ้ไม่น่าล่ะ
คือมันย้อนไปจุดเริ่มต้นของคาเมนไรเดอร์ก็คือว่าเรารู้เลยว่าถ้าเกิดว่าเห็นดีไซน์แบบนี้
ใช่
คือไรเดอร์
เออเออจริงจริง
คุณจะเห็นว่าตัวนี้คือไรเดอร์ และอีกอย่างหนึ่งก็คือความฝันเพราะว่าความฝันเนี่ยทุกคนบนโลกเคยฝันหมดคือเขาก็เลยเอาความฝันกับไรเดอร์เนี่ยมารวมกันก็เลยเกิดเป็นไรเดอร์ตัวนี้และธีมแห่งความฝัน
ใช่ครับ อ๋อ อือหือ
เออก็ลองดูแล้วกันว่าจะสนุกไหม
แล้วก็แต่อันนี้มันใส่จินตนาการได้เยอะเลยนะถ้าเกิดเป็นเรื่องความฝันอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม อืม
ก็ผมค่อนข้างที่จะอยากดูแบบว่าซีนแอคชั่นของผู้กำกับคนนี้นะเพราะเขาแบบทำออกมาได้ดีทุกซีรีส์เลยสามซีรีส์แล้วคือมันไม่ฟลุกแน่นอนอ่ะ
เออ อื
เออเออค่อนข้างที่จะแบบน่าจะไม่แย่นอนแต่ว่าถึงจะดีขนาดนั้นไหมต้องรอดู
ม แล้วเพลง โอ พี เปิดตัวของเซตก็คือตัวของ Vision
อือหือ
นะครับร้องโดย เอ็น เอ คิว ทีแวนนี่
ครับผมโอ้เขาเป็นคนไทยหรือเปล่าวันนี้เนี่ย
<laughs> แวนไอ้เหี้ย
เออ อุ้ยมีเปิดเผยมาแล้ว
มีเปิดเผยมาแล้วนะครับเอาเดี๋ยวไปฟังตัวอย่างกันคร่าวๆ
อ๋ อ
อ่ะจากฟังตัวอย่างไปกันคุณแจ๊คเป็นไงบ้าง
ก็เออโอเคฮะ
อาจจะคล้ายๆกับซีรีส์ที่แล้วนะ
อ่าฮะ
อาจจะมีจังหวะเงี้ยจังหวะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
จัง จังหวะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบแนวแบบนี้แหละเหมือนกับว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าร่วมสมัย
เออ อารมณ์สมัย
แบบ อาร์ แอนด์ บี
อาร์ แอนด์ บี แรปแรปนิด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 อะไรเงี้ย
อืมเออ อ่าใช่ใช่
ก็น่าจะเป็นวัฒนธรรมของไรเดอร์ไปแล้ว
ใช่ครับผม
นะครับลองดูซีรีส์ต่อไปอาจจะมาล็อกก็ได้
เออ
นะครับอ่าเดี๋ยวรอดูกันต่อไปและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับคาเมนไรเดอร์เซตจะฉายที่ญี่ปุ่นวันที่เจ็ดไม่รู้ว่าที่ไทยนั้นจะฉายพร้อมกันหรือเปล่า
ครับผม อ่าครับผม
ต้องรอติดตามชมกันไป
ครับ
นะครับอ่ะวันนี้มีขายเสื้อไหม
โอ้จัดไปให้คุณหมอฮะเอาไป
เสื้อตัวละสามร้อยบาทส่งฟรี
เออ
ผมเลยบอกเลยว่าผ้านั้นนิ่มมาก
เออ
นิ่มมือมาก
ครับผม
มือผมนี่เหม็นอย่างกับขี้เลยนะ
โอ้โหย
มาจับผ้าเนี่ยเอาจริงนะหอมซะงั้น
โอ้โห อันนั้นมันเกี่ยวกับผงซักฟอกหรือเปล่าเกี่ยวกับน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือเปล่า
เอาจริงๆเพราะว่าผ้าดีเนื้อผ้าสะอาดผมจับหลายๆรอบแทนที่มันจะเหม็นจะเน่านะ
โอ้โห อืม
มันกลับใสสะอาด
ครับ
อ่ะคุณจะว่ายังไง
อันนี้ฮะหนังหมี limited edition นะนี่ฮะสี่ร้อยบาทนะฮะ
เออ
ส่งฟรีเหลือ M กับ L นะไม่ถึงสิบตัวนะทุกคนนะฮะ
เออ
รีบไปจับไปจองกันด้วย
แล้วถ้าเกิดหมดคุณอย่ามาร้องนะ
ใช่
คุณร้องไห้ผมก็ไม่มีให้
เออ
นะครับเพราะว่าหมดไปแล้วแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีห้าสิบบาทเนี่ยทำบุญ
เอ อ ทำบุญอะไรช่อง Movie Dog เนี่ย
เออ
ก็คือบุญสำหรับคุณแล้ว ไปกดสมัครสมาชิกนะฮะได้เข้าลิงก์เข้า Discord
เออ
คุยกับคุณมอสจันทุกวันพุธอิ่มหนำสำราญแน่นอน
เออ เออ
คุณจะได้เป็นน้องรักใกล้ชิดมาก
เดี๋ยวจะบอกว่าพี่มอสเนี่ยมันป่าเถื่อนหรือเปล่า
ๆเออ
ไม่ต้องเข้า Discord ก็ได้มีสามสิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาทหรือเป็นร้อยบาท donate กันเข้ามา
ใช่ครับผมสมทบทุนนะให้เรามีข้าวกินนะฮะมีแรงในการพูดนะครับค่าไฟค่าน้ำอะไรทุกอย่างเนี่ยสมทบกันมาได้เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่มีแรงเนี่ยเรามาทำคลิปไม่ได้นะ
อืม อ่า
แล้วคุณจะไม่มีคลิปดูในตอนกินข้าว
เออ
แล้วคุณเดือดร้อนผมบอกให้
โอ้โหดูไปชั่วโมงเลยนะ
เป็นชั่วโมงครับ
นะครับแล้วก็อยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมและพูดคุยกับเราในไปที่
Facebook Fanpage ครับนะฮะ โฟร์ of Fun แล้วก็ Movie Dog ฮะสามารถอ่าติดตามได้แล้วก็ทักมาสอบถามได้นะครับถ้าอยากจะสนับสนุนอะไรนะฮะก็หรือว่าทักซื้อเสื้อซื้อได้ที่เพจนั้นเลย
อืม เออ
นะครับผมมอสแจ๊สทีวีก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ
อืม
พูดคุยกันสนุกสนานเลย
ช่องสายโทคุทัตสึเขาเรียกว่าเกี่ยวกับความคิดเห็นของเราแล้วกัน
ใช่ครับ
โดยตรงเลย
อืม
นะครับสามารถติดตามได้มอสแจ๊สทีวีโฟฟันมูวี่ด็อกติดตามกันหน่อยช่วยกันหน่อยเพื่อเรานั้นเขาเรียกว่ารันวงการกันต่อไป
อืม ครับ ครับ อ่าครับ
นะครับอ่ะ
วันนี้ไม่มีอะไรฝากนะครับ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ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 นะ เต็มที่นะฮะ มีข่าวสารอะไรผมก็ค่อยๆมาทยอยทยอยกันนะมันปล่อยก็ปิดกระปอยฮะแล้วผม แล้วเขาก็เหมือนกับว่าเฮ้ย ทำคลิปซ้ำๆหรือเปล่า
อันนี้คือปิกระปอยเนี่ยคุยเกือบครึ่งชั่วโมง
เออ
เดี๋ยวเรียกครึ่งชั่วโมงเลยเขาเรียกว่ามากกว่าครึ่งชั่วโมงอีก
เออ
เออ ป้าบอ